กินแบบลูกทุ่งเข้ามา นี่ให้เบิ่ง
หากี่ตามเงย โยก
รอได้จุดไฟ
อืม
หอมแล้วครับหอมแล้ว ไก่บ้าน
มาหน่อยพอ ใส่เกลือใส่กำลังหอม ต้มไก่บ้าน กากซ่าไปใส่ว่ากากซ่า
อะไรนะ
โอ้ยกากสมุนไพรกากสมุนไพร
สมุนไพรอนุทินบ่
ไปใส่เว้ยสมุนไพร ละลายละลายแล้ว
สมุนไพรอนุทิน
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว แวบบื้อจังก็จะ ตับปลอม ควันชุยชุยควันชุยชุยหนากล่องจนมัว ไก่หนาว ต้มไก่สมุนไพร เบิดแหละ คุณว่ามันไฟแช็กหรือเปล่าไง ต้มไก่บาดสมุนไพรสมุนไพรอนุทิน
นี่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  นี่ยังนี่
สมุนไพรบ่นี่
ใบยังเออนี่สมุนไพรด้วยนี่
โอ้พระเจ้า
เสียน้ำไปก่อนเสียน้ำไป
ให้มันออกกว่านี้ดิ
เออมันออกอีกก่อน
เพลงก็ฟังมวยก็เบิ่ง <laughs> พูดเป็นพ่อบุญรับบ่สุ
อันนี้แบบว่าเนี่ย
มันเป็นปกติของมะขามเปียกนี่
นี่
คือเขาใส่ตัวมะขามเปียกนี่คือ มันสิออกแกมหวานนำเด้
เนี่ย
เออ
นี่ไฟ
คือจะเขาใส่ส้มตำสี
ไฟบัวต้องสีเลยนี่ นี่ใส่สี ใส่ซื้อได้ป่ะ
เออไปมะขาม
ว้าว หนังบัดต้องใกล้ไป
เอาอยู่ขั้นโซ่
ว้ายหอนหอน
คือสาน้ำที่เอาอยู่ขั้นโซ่ มันหนึ่งเขาสุกไป ตับปลอมโอ้
ตับปลอมตับปลอมมา
ไอ้ตรวจตรวจ
เอ้ยบาน ตับปลอมตับปลอม บ โอ้ยของแก่ได้บ้าใส่น้ำ
จัดเลย โอ้ ใส่เท่าละพี่เลยเอ้ยทับพี่เลย
โอ้ยนี่แหละโอเคไอ้กินนี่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 
ไตวะ
ไตนี่แหละ ไอ้ตับจริงเลยนี่นี่นี่ตับจริงเลยนี่ใช่ไหม
ตับจริง
ตับจริงมันเสียไปใช่ไหม โอ้นี่ดินี่ดินี่ดิ
เดี๋ยว
โอ้นี่โอ้
จับไปจับไป โอ้ตับปลอมอีกก็ได้เถอะนะ อันนี้ตับปลอม อันนี้คือเลือดมันเนาะช่วยว่าตับปลอม
ตับจริงก็ว่าไม่ใช่บางต้นกินเบิดแล้วนะตับจริง ตับจริง
ตัวเลือดมันนี่ ตัวเลือดมันขันเฮาเฮ็ดใส่แก้ว
โอ้อันกลางอันนี้ก็คือโพดแถวะมันก็หลายเลย
ใบกลางใบมอง
อ่า
บ่แม่นกลางอนุทินเนาะ
แก้วข่อยเสียบเลยแก้วแก้ว นี่ของแท้นี่ ลาบเลือดปลอมเอ้ยลาบตับปลอมครับ ลาบตับปลอม
ขยี้ขยี้มันแตกๆอ่ะ
แต่ว่าเฮียนมาสักทีเนี่ยเด้อผู้ถ่ายกินดีนะผู้ตกตู้ซุยดีนะ
เย้ย
โอ้ยบักแค่นี้
เห็นใจกูบ้าง
ผู้ถ่ายกิน ใส่ใส่ซื้อสู้มา
ตายซะซื่อๆเขาว่าแล้วแต่แล้วแต่
โอ้อันนี้หนังข้อก่อน เอาเนื้อขาวก่อน
ขาวในอกกันมาเนื้อขาวในอก ขอยนึกว่าได้เจ้าโอแต่อาหารเหรอเนี่ย คือว่าอะไรวะ
โอ้ยปีที่แล้วอันแฮงสี่เดือนแล้วก็เพียนได้นะขอพรรษา
เราคนไหน
เออ เนาะก็เพียนได้ บ่มีเงินแล้วแม่นว่ามันอยาก <laughs> ช่วง
ว่าก็คือข่อยอันนี้อยู่แต่แบบว่าข่อยฮู้ว่าเจ้าของมันไป
บ่
ลืมอีดี
อายุเจ้าอายุมื้ออื่นเจ้าเน้นสองเด้อ
2 1